สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับ แฟนฉันน่ะนะโอ้เยโอ้เยเออเออเยตืดตืดตืด มันโอเคอยู่นะ ด่าไอ้หมอนั่นทีที่ได้จับมือกับเธอไอ้หมอนั่น หยุดจับมือกับเธอเดี๋ยวนี้ ที่ตรงนั้นควรเป็นของกูเราอยากได้ inner ประมาณนี้เลยเหรอ ฟิโอล่าเวียดนามอีกแล้ว อันนี้อย่าบอกใครนะ แต่มึงพิมพ์ในแชท live stream อ่ะนะ อันนี้อย่าบอกใครนะ งาน Garena ที่จัดออนไลน์ผมแลกโค้ดออฟมาเจ็ดสิบออฟฟรีๆแต่มึงเริ่มต้นด้วยประโยคว่าอย่าบอกใครนะอย่างนั้นเหรอ ถ้าเจอตัวถึกๆถึงจะเอา Conqueror มาถูกไหมครับ ใช่ครับผม หรือถ้าเป็น pantheon มือใหม่แบบใหม่ๆเลยเราเอา Conqueror มาก็ไม่แย่นะ เคยไปคุยกับเพื่อนมา พี่มีเพื่อนด้วยเหรอครับ อยู่ปากกับแชทใครพูดเมื่อกี้ คือ เคยไปคุยกับเพื่อนมาว่า Conqueror มันดูคุ้มกับ pantheon อยู่อะ ไม่ว่าจะเจอตัวอะไรก็แล้วแต่มันดูคุ้มอยู่ แต่แค่มันจะไม่จ้าบเท่า Press the Attack พี่ชอบเล่น Press the Attack มากกว่า พี่พี่มีเพื่อนกี่คนครับ ไม่คำถามน้องกี่คำถามเศร้าขนาดเนี้ย นี่มาดูเกมนะครับเขาจะมาดูตลกกันไม่ได้มาดูหนังชีวิตเลิกถามคำถามแบบนี้ได้แล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elasticshop นะครับ เข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ add ไลน์ไปได้ ไลน์ at Elasticshop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่ พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอน เติมอะไรได้บ้าง lol lolpc lol Wild Rift ที เอฟ ที แล้วก็ ที เอฟ ที Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ ดึง wave ด้วยเหรอ ไอ้ตัวนี้มีสูตรอีกแล้วเอ้ยเดินเดินอย่างนี้คือเล่นเป็นนะ ถ้าเกิดเดินแบบรู้ระยะหอบ pantheon แบบเนี้ยเฮ้ยหยุดคลิกพื้นได้แล้วกูไม่แทงด้วยกูคลิกตามมึงแหละมาดิ นี่คลิกไปดิ สุดท้ายดอนไม่ทันอยู่ดี แม่งคลิกอยู่นะงึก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  ส้นตีนน่ะ เมาส์พังหมดแล้ว วิวิไม่โดนวิ แล้วพอป่าเป็นลีเลียพี่เล่นเลนโคตรยากเลยว่ะแชท เขาจะไม่มาเล่นกับพี่ถ้าเกิดพี่โดนลีกระทืบ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม <laughs> มึงเหมือนจะเป็นนะ กูกูแค่เดินเหม่อๆแบบอยากจะอ่านแชทอะแม่ง repost อัดกูเฉย the fuck เซิร์ฟคนใจร้อน คือกูกูแค่เดินแล้วเมื่อกี้ปลายหางตาจะไปอ่านแชทเฉยๆอะ แม่ง repost อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร เอางั้นเลย <laughs> รีบจริง มือไว มือไวใจเร็วนิดนึง ว่าตรงนี้น่าจะมีฮาคิ แล้วกูอยู่ต่อ ขอแทงใต้ป้อมครับ <laughs> กูแค่กด S อะ เออ แล้วพระอยู่โน่น <laughs> มันกลัวกูปะวะตรงนี้น่า น่าจะกลัวละตรงนี้น่าจะเริ่มกลัวกูแล้ว กูรู้สึกได้กูสัมผัสได้ ได้กลิ่นความกลัวครับ สวยครับ ตายหนึ่ง ระหว่างเวฟกับชีวิตกูเอาอะไรดี ย้อนไปดูหมูสมัยหนุ่มๆหน้าตาแป๊บหนึ่งนะย้อนไปดูหมูสมัยหนุ่มๆอย่างนั้นเหรอครับ ผมเพิ่ง stream มาสองปี สองปีนี่ผมดูแก่ขึ้นขนาดนั้นแล้วเหรอ ทำไมแอป Twitch อัปเดตใหม่มันกระโปกหมามากจะย่อ stream ลงในแอปมันปัดหายไปเลยอุ้ยพี่ไม่เคยเล่น Twitch ในโทรศัพท์เลยดิ เอ้า อันนี้ อันนี้ลุมกูนี่ ลืมดูมัวแต่แพร่มไม่เตะ อุ้ย ลบหนึ่ง ตายไปเลย อุ้ย มึงจะทำอะไรอันนี้คือมึงจะทำอะไร ได้ก็เฮียแล้วเพื่อน กูไม่เห็นภาพเดียวกับมึงอะที่แน่ๆ อุ้ย โกง ใช้แฟลชแบบนี้โกง พันหนึ่งต้องฉีกเสื้อยังไม่พร้อมครับ จิตใจพี่ยังไม่พร้อมฉีกเสื้อตอนนี้ เพิ่ง stream มาได้สองปีให้ฉีกเสื้อเลยเหรอ หนักไปน้องสภาพจิตใจพี่รับไม่ไหว คือถ้าเกิดฉีกรอบนึงอ่ะมันจะไม่จบที่รอบเดียวมึง get ปะมันต้องมีเหี้ยอะไรต่างๆตามมาเหมือนกูเปิดประตูใครมงแล้วกูจะกลับมาเป็นเต๊ะคนเดิมไม่ได้เว้ยแชท นี่ครับห้าพันฉีกไหมสามพันหมูมึงต่อราคาเรื่องเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย จะเป็นนักล่าโดแล้วเหรอ มึงฟังยังไงว่ากูจะล่าโดเนี่ยกูปฏิเสธเสียงแข็งอยู่สิบนาทีเนี่ย เอ๊บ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  อุ้ย pantheon แม่งแบบ ตี เอ ดี ซี หัวแตกหมดเลยวะ โอ้โหเอามูมูได้คิวไม่แย่นะเนี่ย แม่งมากันกี่คนทั้งหมดเลย เฮ้ยไม่โดนได้ยังไงวะไอเต๊ะไปดีกว่าแบบนี้ อุ้ยอุ้ยแบบนี้ต้องแฟดนะเนี่ยไอเต๊ะ โดน ฮึบ วิ โดนล้าดดิ อุ้ย มันไม่เล็งก่อนเนาะหมูเต๊ะเมื่อกี้รีบปาไป หมูฉีกกางเกงได้เหรอไม่ใช่ปกติ stream ใส่แค่ท่อนบนใช่ข้างล่างก็โล่งๆเย็นๆเลยเนี่ย พอใจมึงยังไอสัตว์ อุ้ย เตะกูดิ มันเป็นหาอะไรกับกูวะไอ้ข้างบนนั้นอยู่ตัวเดียวนะเออทีนี้พวกมึงก็ดักมันต่อทำมันให้เหมือนที่มันทำกับกู อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โดนจับไม่หยุดแต่เรียกอันติรีได้ก็คุ้มอยู่มั้ง แต่น้อยมันก็ไม่มีอะไรเตะไอ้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 ลีเลียนี่ลืมไปแล้วว่ามันต้องสมัยมังกรอ่ะมันอยากฆ่าคนนะดิไอ้กวางตัวนี้มันหิวเลือดจัด เอ้ย บุ๊บบุ๊บ เพื่อนแล้วกูโดดแล้ววัวก็แค่มงเออมงมัน โดนกระเบื้อง มีอันติกูมีอันติ โดนกูไอ้สัตว์ เขาเนี่ยแหละ เฮ้ยมึงเตะกูอีกแล้วเหรอเพื่อน ไอ้ชีวิตนี้ไม่กล้าเตะคนอื่นแล้วมั่ง ไปละ โอ้ยลีมันทำเท่เลยดิ โดนกูไปฉึก เฮ้ยแล้วกูโดน สวยครับ เก่งมากทีม วู้ชนะสักทีเกมนี้ว่าแม่งจะชนะตั้งแต่แบบ สิบยี่สิบนาทีแรกซะละ ดูคลิปใหม่มาคือผมต้องขายไตมาซับเลยเหรอพี่ <laughs> พี่พูดเล่นมึงดูไม่จบสินะกูบอกอยู่ว่าพูดเล่นหรือเปล่าไอรอน มึงไปดูให้จบก่อนคลิกเข้ามาไลฟ์กูไหมกูก็รู้อยู่ว่าพอดูคลิปแล้วพอกูไลฟ์มันขึ้นแดงๆก็อดใจไม่ได้ต้องเข้ามาถามแต่มึงไปดูคลิปให้จบก่อนนะ หมูมี skin แล้วเออจะได้ดูไม่ล้นล้นตาเห็นแชทบอกว่าล้นตาเลยพี่พี่ต้องไปถอย skin มาแต่แถมมันลดราคาอยู่ด้วย skin นี้ มันลดหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใน ไอ ดี พี่พี่ก็เลยถอยมา คิดเป็นตังไทยร้อยห้าสิบ ช็อตมาหลายเดือนไม่มีตังค์ซื้อเอาที่สะดวกนะแคทคุณนะ อยากหลบโฆษณาก็ไปหลบที่ YouTube ได้ YouTube ไลฟ์พี่ไม่ได้เปิดโฆษณาอยู่กันชิวๆ เป้าหมายกูคือดังขึ้นไหมก็คือดังขึ้นแหละแต่ก็อยู่แบบนี้ไปก็ไม่ได้แย่อะไร ไม่ได้ต้องการอู้ฟู่จากการ stream ขนาดนั้นนะ รักบ้านม่วงไปแล้วเหรอ ก็คือเราก็ทนดูโฆษณาในช่องพี่อะนะแคทคูณ sub ก็ไม่มี มีแต่คนบ่นว่าโฆษณาบ้านม่วงมันเยอะ เล่นยังไงให้หลุดโกครับพี่เล่นเก่งๆกับน้องพี่พูดเล่นเล่นแบบว่า ใจเย็นๆค่อยๆเล่นไปอย่าไปโฟกัส rank ครับโฟกัสฝีมือตัวเองก่อนเล่นเล่นให้ตัวเองพลาดน้อยที่สุดอะ เฮ้ย ห้าบาทแรก คาซิกเริ่มไม่ใช่เริ่มบนหรอกมันแค่มาปักวอร์ดไว้แล้วเมื่อกี้ไม่รู้ด้วยว่าใช่วอร์ดของคาซิกหรือเปล่า ทำยังไงให้หอกแทงไกลเหมือนหมูเต๊ะหมูเต๊ะแทงได้ชาวบ้านเขานะครับทำไมมีแต่คนบ่นว่าหอกพี่ไกลวะไปกดแพนใน rank ตามพี่มาโดนทีมตรงข้ามด่าแล้วครับเดี๋ยวนี้แน่นอนครับแล้วพี่ก็ว่าเวลาทีหนึ่งตั้งใจเล่นหน่อยครับหมูเต๊ะ แรกๆกันไป ได้คาซิกโลกิตเลเวลสองแก๊งมันมี buff อะไรอะน่าจะ red buff ป่าอะไรที่หมูเกลียดที่สุดป่าที่มันมา gank พี่นั่นแหละเกลียดทุกตัวที่มันมา gank อะคือจะให้ไล่ชื่อป่าที่เกลียดมันคงยาวและเยอะเกินไป คาซิกคงไปล่างแล้วมั้งสองนาทีสี่สิบวิเป็นช่วงเวลาที่เคลียร์แคมป์บนเสร็จพอดี ไม่รู้ว่าเขาจะเดินลงไปล่างหรือเขาจะเดินขึ้นมาหากูกันแน่อุ้ยโมโมซับด้วยเหรอ thank you นะโมโมนะ โยเนตะกินนี้เพทูรูทใช่ไหม ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นงั้น มันขึ้นมาหากูอ่ะ เฮ้ยไม่โดนเล่นพลาดจัด โอ้ต้องเมื่อกี้ต้องตีทีนึงก่อนแล้วเวฟแย่จัด โดนไปดิ โยเนเวลห้าเพราะเมื่อกี้พี่เสียเวฟไปโคตรเยอะเลย ดูทุกคลิปเลยครับแล้วหมูก็ใส่เสื้อดำทุกคลิปอ่ะไม่ได้ซักกันดิหยอก โอ้โห โคตรเป๊ะ สวยครับพี่หมูเอ่อยอยักษ์กับบอใบไม้มันใกล้กันเนาะพิมพ์ผิดพี่ให้อภัยได้แต่ยังมีอีกรอบนะ วันนี้กินชาบูมาอวดหน่อยอวดกันด้วยเหรอ พี่กินก๋วยเตี๋ยวโง่ๆถ้าแม่ค้าได้ยินคงไม่อยากจะลวกเส้นบะหมี่เหลืองให้กูแดกเลย ปึ๊บ อุ้ยไม่โดน ผมกินไข่ต้มเอาง่ายเลยดิ โอ้ย นี่ โดนไปดิห้าวมากๆ โอ้โห ไอตัวนี้โดดไม่ข้ามใช่ไหมเนี่ยถ้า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 พี่ดูไม่ผิด กูก็เลยเหงาขาลงมาคนเดียวเลยเนี่ยทีเนี้ย ไม่โดนด้วยเหรอเป็นไปได้ยังไงวะ ฮะ เอ้ามากันสามเลยเหรออ่ะเอาป้อมล่างเพื่อนถ้ามันจะเลงกูขนาดนี้ ไม่อ่านเม้นผมว่าเต้าได้ข่าวว่าพี่โดนราหูอมมาสอบถามความรู้สึกหน่อยไม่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 เป็นคำเปรียบเปรยเฉยๆว่าดวงดวงไม่ดีนะ เฮ้ย สวยครับ เอ๊บปึ๊บ ไอ้บัมนี่น่าจะโดนไล่จนตายพี่เผื่อยิงไหนบัมมาดิ ใครก็ได้มาแทงบารอนที ที่ไม่ใช่กู ต้องการ ดี พี เอส ครับเอ็ดเหลียว ไวที่สุดอะ เฮ้ยตรงนี้ดู วิ อุ้ยกูรอดไหมกูโดนอะไรปะโดนเผาโอ้จบแล้วเกือบหล่อ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นจะชนะเลยพี่ตามึงบอดเหรอน้อง master สองร้อยหกสิบห้า แอล พี แล้วเนี่ย แอล พี พี่เยอะพอที่จะถ่วมพ่อมึงตายได้ เล็กๆน้อยๆมึงก็เอานะบอมเนาะเราต้องการเอโซมาอยู่จุดจุดนี้ให้เร็วที่สุด มีวอร์ดอะเชื่อพี่ดิ เดี๋ยวบองให้กูมาต้นหนึ่ง ไม่มีตะแกนโอเค หมูฉุนยางยางเฮ้ยวันนี้อารมณ์ดีอะดิแชท อากาศดีอารมณ์ดี ก็คือที่อารมณ์ดีเป็นพิเศษเพราะแม่กำลังซื้อ เค เอฟ ซี มาให้กิน เห็นกูทำอะไรอยู่เนี่ยซักผ้ากูตีป้อมพวกมึงอยู่นี่ไงไฟ นี่ไงแล้วกูว่าโดนไง แล้วฆ่ามันเออนั่นแหละ แล้วแต่ก็คุ้มอยู่นะ ขอบ้างฮะวันๆกินแต่ไข่ต้มถามจริงช่วงนี้ลดน้ำหนักกันเหรอครับแชทหรือโดเนทผมจนเหลือแต่ไข่ต้มกินกันแล้วน่าสงสารจังเลย ตากผ้าแต่ฝนตกเนี่ยนะอากาศดีที่อากาศดีของหมูเต๊ะหมายถึงฝนมันตกไงแชทคือเล่าเสมอที่ที่พี่อยู่ตรงเนี้ยไม่มีแอร์ พี่ stream กับพัดลมมาโดยตลอดสองปีเต็มเกือบเกือบสองปีพูดผิดปีครึ่ง แล้วพอวันที่ฝนตกแบบเออมันมันเย็นฉ่ำอ่ะมันให้ความรู้สึกโอ้คนที่เล่นเกมในห้องแอร์มันรู้สึกอย่างนี้นี่เอง ที่มาแบบไวที่สุดอ่ะ จบบ้านครับ สบายจริงครับ ฝนตกเมื่อคืน วันนี้ก็ตกอีก แต่ไฟดับ เมื่อวานฝนตกแล้ววันเนี้ยวันนี้ไฟตก <laughs> เหี้ย เมื่อไหร่พี่จะปล่อยผมออกจากชั้นใต้ดิน พี่ก็เปิดช่องไว้ให้หายใจแล้วไงน้อง น้องเรื่องมากจังเดี๋ยวตีเลยอยู่ไป อยู่ไปในนั้นอ่ะ เพื่อนแบกไม่จะสามร้อยแต้มแล้ว เล่นไปเล่นมา แล้ว damage กูลองมาจากเอสเรียวเฉยเลย ไปทำอะไรมาวะไอเต๊ะ